เป็น
การทำบุญตักบาตรจะมีช่วงหลังจาก
หมู่บ้าน ระดับ
ปีใหม่ปี
ค่อยขยับมาทีละนิดทีละ
เรื่อยมานะครับ
หกหก
นิดนะคะ
นะครับ
วัน
เดี๋ยวเราไปดูแม่พันธุ์กันนะครับว่าอยู่ที่ไหนบ้างนะครับโอ้แม่พันธุ์อยู่ด้านหลังนะครับผม
แต่ตกเปียกทั้งงานเลยนะครับแต่ปีนี้ก็ ก็ ฝนตกไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนะครับตอนนี้
เราจะมีการทำบุญ
เดิน
ไม่ตกนะครับ
ตักบาตรที่
นำขบวน
ท้องฟ้า
ที่
มานะคะพ่อ
ก็อาจจะ
ที่
หนุ่มเสก
มืดครึ้ม
มีงาน
นะคะ
บ้างนะครับ
ร่วมเลยมี
มืดครึ้มไปนิดนึง
มี
พ่อหนุ่ม
แต่ว่า
มูลนิธิว่า
เสก
บรรยากาศดีมากเลยนะครับตอนนี้นะครับ
ชมรมจักรยานอำเภอสตึกร่วมกับชมรมจักรยานตำบลสะแก
แต่ก็ <laughs> มีน้ำเป็นส่วนมาก
นะครับ โอ้ ช้างมาแล้วความสนใจเชือกหนึ่งคือเด็กนักเรียนจากโรงเรียนบ้านสำรวจขึ้นมานะครับ เด็กผู้หญิงที่นั่งช้างไปโรงเรียนที่เขาร่วมพิธีด้วยเจ้าของมูลนิธิของ
วัดนี้ก็เป็นวัดที่
เทพเทพวดี
เรา
นะครับหลวงพ่อพานหาย
ทีมงาน
นะครับ
ทีมงานทางวัฒนธรรมเรามาช่วยเป็นประจำทุกปีนะครับแต่ว่า
วันนี้ก็มาร่วมในพิธีด้วยอยู่ด้านหลังนี่แหละ
งานตักบาตรที่เริ่มเริ่มต้นมาตั้งแต่ครั้งแรกๆเลยนะครับที่ทีมบ้านเราบ้านพระราชเราก็มาช่วย มาช่วยเป็นประจำแต่ปีนี้ก็
ก็มี ที่ที่
ได้มีงานที่
ท่านนายก ก็มีเจ้าหน้าที่
ส่วนให้กับ ให้กับน้องช้างนะครับก็เพราะว่าจะได้เป็นค่าน้ำมัน
เป็น เป็น เป็นน้อง
เดินทางมาแต่ว่าแต่ก่อนก็ไม่เคยมีแต่ก่อนเราก็มาช่วยแบบ
ก็อยู่บนท้อง นะครับอยู่บนท้องกัน นะครับ
แบบมาช่วยแบบจิตอาสานะครับมาช่วย มาช่วยบุญนะครับ
เก็บภาพสวยๆนะคะ
โรงเรียนช้างวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอยู่ที่ตำบลท่าม่วง แล้วก็อยู่ในอีกหลายที่นะครับ
นะครับภาพ
ช้างงานำขบวนนะคะหลายเชือกเลยนะคะช้างงา
ความรักความผูกพันของคนเลี้ยงช้าง ก็ถือว่าช้างเป็นถือว่าเป็นเป็นลูกเป็นหลาน นะครับถือว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นปู่คุณย่า และความรักและความผูกพันนะครับดังนั้นผมจะบอกว่าเป็นมาช้าง
เด็กก็เพิ่งหายจากการตกมันมาตอนนี้ก็
มาเลี้ยงช้างนะครับ
ใจ
คือก็เป็นบรรยากาศที่ดีมาก
ภาพไกลๆมาดู
ที่ดีด้วย ความร้อนร้อนด้วย ใบหน้าด้วยรอยยิ้มที่สดใส อิ่มเย็นอิ่มเอมใจที่กันทุกท่าน
ตักบาตรบนหลังช้างประจำปีนะคะที่
ตักบาตรเสร็จ
สำนักสงฆ์วัดป่าหนองพยอมนะคะ ตำบลท่าม่วงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะแม่แม่
โอ้ช้างก็รักกัน
ต่อไปก็จะมีทุกปีนะคะ
เลี้ยงรักกัน
ได้ยินว่าจะจัดทุกปีนะคะ
เขาจีบกันเลย
ของจังหวัดบุรีรัมย์นะตักบาตรบนหลังช้างของจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ
ไม่หงุดหงิดได้ยังไงก็เหมือนกัน เป็นแห่งข้า
หลายๆคนหลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็น ตักบาตรบนหลังช้างนะครับ
ตอนนี้เหลือหลายลูกนะครับหลายลูกครับ
ติดขัดนิดนึงนะครับที่เรื่องกับเรื่องน้ำนะครับ เพราะว่าไม่ หลายปีนะครับถึงก็จะมีน้ำประมาณนี้นะครับ
ดีนะครับ
เพราะว่า ที่ก็ ท่วม
รถเสกมาถึงแล้วนะคะเกือบสุดแล้ว
น้ำขึ้นเยอะนะครับแต่ว่า ก็ยัง พออยู่ได้อยู่
ฝนตกดินแล้วทีนี้ อ่าฝนดินแล้วนะคะ ฝนลงเม็ดแล้วนะคะ ใกล้สุดแล้วเด้อ ให้พระครูขึ้นก่อน <laughs> ให้พระครูขึ้นก่อนแล้วค่อยตก
ขออนุญาตบันไดนะครับ
ให้พระครูขึ้นก่อนเนาะแล้วค่อยตกนะคะนู่นเด็กๆเด็กๆอยู่นู่นนะคะเด็กๆเด็กๆรออยู่นู่นนะคะ มีหลายเชือกเลยยังไม่ไปดูใกล้ๆ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันเดี๋ยวให้อ่าเสร็จก่อนเนาะตักบาตรเสร็จก่อน ดูนะคะ <laughs> ช่างภาพช่างกล้องของเรา เยอะเลย ดูนะคะช่องใครช่องใครบ้าง หลายช่องมาก ชาวช้างมีกันทุกช่องเนาะ นี่ มาถึงแล้วใกล้จะใกล้จะเสร็จแล้วนะพอ พอเสกใกล้จะถึง จุดหมายแล้วนะคะ
ครับ ขอ ในนามคณะผู้จัดนะครับขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
พี่จ้าสุรินทร์ค่ะตักบาตรบนหลังช้างกันช้างเดินในคลองค่ะมีพระนั่งบนหลังช้างใช่ค่ะ
นู่นนะคะ ตากฝนกันเลยสี่ที่เห็นอยู่มีสี่มีห้านะ
ใช่ค่ะคุณแม่อะไร
มีหกเชือกกับใบบุญด้วยนะคะ
ก็ ตักบาตรก็เสร็จไปแล้วนะช่วงเช้าเลยอ่ะตอนนี้ก็จะเป็นการ
หกเชือกกับใบบุญนะคะ เริ่มแล้วนะคะจะเริ่มการแสดงแล้ว ตกไม่หยุดค่ะตกไม่หยุดมาอีก พอจะหยุดหน่อยก็ตกอีกนะคะ โอ้ โอ้ ฟ้ารั่วเลยอ่ะ เออ โอ้ยน้องช้าง ฟ้ารั่วเลยคุณตาเหมา และควานสอน จะแสดงได้ไหมนี่ โอ้ นะ ได้อยู่ค่ะ แต่ว่ารอให้ให้ซาซาก่อนนะค่ะ น่าน่าจะได้อยู่